สวัสดีครับ ผมอนุภาพพลอยพันธ์นะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็จะขอพูดถึง วิธีการ ทำการตลาดแบบฟรีกับ Google นะครับ หรือเราจะเรียกว่า SEO นะครับ หรือ Search Engine Optimization นะครับ วิธีการทำการตลาดแบบ SEO เนี่ย ก็คือ การทำเว็บไซต์ ของเราให้ขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆ หรือว่าหน้าหนึ่งของ Google นะครับ วิธีการทำให้อันดับเว็บไซต์เราขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆของ Google เนี่ย ก็คือมีวิธีการเดียวนะครับ คือคุณจะต้องโปรโมทเว็บไซต์นะครับ นั่นก็คือการทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีชื่อเสียง บนโลกออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดู step by step เลยนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ครับ นี่เป็น Action Plan การทำ SEO นะครับ คือวันแรกวันที่ 1 นะครับ คุณจะต้องนำ URL เว็บไซต์ของคุณเนี่ย ไป Submit ที่ Pic นะครับ Pic คืออะไรนะครับ Pic ก็คือเว็บไซต์ Social Bookmark นะครับ ที่เราเอาไว้เก็บเว็บไซต์ที่เราสนใจนะครับ เพื่อที่จะกลับมาเข้าเว็บไซต์นั้นอีกครั้ง ได้สะดวกขึ้นโดยที่ไม่ต้อง จำชื่อเว็บไซต์นั้นๆนะครับ นี่ครับเป็นตัวอย่างเว็บ Pic นะครับ โอเคครับ URL ของเว็บไซต์ของคุณ ก็คือ ส่วนนี้ครับ นี่นะครับ วันที่ 1 ก็ให้นำ URL เว็บไซต์คุณไป submit Pic นะครับ ก่อน submit เนี่ย keyword density เนี่ยหรือว่าความหนาแน่น keyword ที่เว็บไซต์ของคุณเนี่ย เป็นเรื่องจำเป็นมากเลยนะครับ keyword density ของเว็บไซต์ของคุณห้ามเกิน 3 นะครับ แล้วก็วิธีการเช็คเนี่ย ก็คือเราจะใช้ plugin SEO Quake ของ Firefox นะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณจะต้องดาวน์โหลด Firefox ลงมาที่เครื่องนะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็คือเป็นหน้าตา Firefox นะครับ จากนั้น ก่อนที่จะติดตั้ง plugin SEO Quake นะครับ ผมจะให้คุณ เปลี่ยน Firefox ธรรมดาให้เป็น Multiple Firefox นะครับ ข้อดีของ Multiple Firefox ก็คือ คุณจะประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องล็อกอินล็อกเอาท์เว็บ Pic บ่อยๆนะครับ เพราะว่าคุณใช้เว็บ Pic เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็สะดวกในการทำ SEO นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยเว็บ Pic บางเว็บนะครับ จะจับ IP ของเครื่องคุณไม่ได้นะครับ โอเคครับ วิธีการทำ Multiple Firefox นะครับ ก็สมมุติว่า คุณ ดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้ง Firefox เรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นะฮะ แต่ว่าคุณจะเห็นว่าแบงค์ผมเนี่ยเป็นสีดำนะครับ นั่นคือผมได้ทำการเปลี่ยนเป็น Multiple Firefox เรียบร้อยแล้วครับ ก็วิธีการนะครับ ให้คุณคลิกเมาส์ขวานะครับที่ Firefox ของคุณนะครับ แล้วก็กด Property ครับ แล้วให้คุณ Copy นะครับ ตรงนี้นะครับตั้งแต่ percent system เนี่ยฮะถึง Manager นะครับ Copy เลยครับ เดี๋ยวไฟล์เนี่ยผมจะลงไว้ให้ที่ Member Area นะครับข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็ให้คุณ Copy เลยนะครับ แล้วก็ไปวางตรงนี้ครับ ตรง Target นะครับ คือตอนแรกของคุณเนี่ยตรงในช่อง Target นะครับอาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ดังนั้นให้คุณใส่ที่คุณ Copy มาเมื่อสักครู่นี้ครับ คือตรงนี้นะครับ ไปวางแทนได้เลยนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยให้คุณกดโอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวตัว Firefox ของคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น Multiple Firefox นะครับ ก็จะมีโลโก้สีดำๆอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ หลังจากคุณ ติดตั้ง Multiple Firefox เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณดับเบิลคลิกขึ้นมาเปิดใช้ได้เลยครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็กด Create Profile นะครับ กด Next ครับ ให้คุณตั้งชื่อนะครับ คุณต้องสร้างชื่อขึ้นมาทั้งหมด 10 ชื่อนะครับ ในนี้ผมจะยกเป็น ex1 แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วกด Finish ครับ นี่ครับมาแล้วครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณดับเบิลคลิก เข้าไปครับ เพื่อจะเปิด Firefox ของคุณนะครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ผมสามารถใช้ Firefox ได้ 2 อันนะครับ เห็นครับ เท่ไหมฮะ จากนั้นเนี่ย เราจะต้องติดตั้งปลั๊กอิน SEO Quake นะครับ เพื่อเช็คความหนาแน่น keyword นะครับ ก็ให้เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วกด Add on Add on ตรงนี้นะครับ แล้วก็ search ว่า SEO Quake ครับ นะครับ กด Enter ครับ จากนั้นให้คุณกด Install ครับ ลองดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกด Restart Now นะครับ มาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับแท็บ SEO Quake มาแล้วนะครับ ก็วิธีการเช็ค Keyword Density นะครับให้คุณ เช็คความหนาแน่น keyword นะครับให้คุณใส่เว็บไซต์คุณเข้าไปครับ พิมพ์เว็บไซต์คุณเข้าไปเลยครับ นะครับ จากนั้นให้คุณกดที่ Density ตรงนี้นะครับ นี่ครับเห็นคำว่าเต็มพับได้นะครับ keyword ที่ผมได้ทำอันดับนะครับนี่ครับจะเห็นว่า มีความหนาแน่นอยู่ที่ 2.93 นะครับซึ่งของคุณเนี่ยจะต้องไม่เกิน 3 นะครับก็2 ไปหรือว่าอ่านตั้งแต่ 2.5 ขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ไม่เกิน 3 นะครับ ครับ ก็วันที่ 1 คุณก็สามารถทำได้แล้วนะครับก็วิธีการเดี๋ยว เว็บไซต์ Pick เนี่ยคุณจะต้องลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ขั้นตอนลงทะเบียนนะครับ ก็ให้คุณคลิกที่สมัครสมาชิกนะครับ ผมทำให้ดูเลยนะครับ นะครับก็กรอกลงไปครับไม่ยากอะไรครับ กดลงทะเบียนใหม่ได้เลยลงทะเบียนสมาชิกใหม่ได้เลยครับ นี่ครับเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นเนี่ย ตอนที่คุณจะ นำ URL ไป submit URL เว็บไซต์คุณไป submit Pick นะครับก็ ให้คุณ กดส่งเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็ให้ copy URL ของคุณมาครับ นี่ครับใส่ไปตรงนี้นะครับ จากนั้นกดดำเนินการต่อครับ จากนั้นให้คุณใส่ชื่อเรื่องนะครับอะไรก็ได้ครับ ก็ จะมี keyword คุณก็ได้นะครับ สมมติ หมวดหมู่นะครับ ธุรกิจ อันนี้ใส่ keyword ของคุณลงไปครับ ตรง tag ใส่ keyword ของคุณลงไปนะครับคำบรรยายก็เอาสัก 2-3 ประโยคนะครับ เขียนให้ดูเลยนะครับ มี keyword ด้วยก็ดีนะครับ นี่คือไม่ต้องซีเรียสนะครับคือใส่อะไรไปก็ได้นะครับ จะใส่น้ำใส่เนื้ออะไรลงไปได้หมดเลยครับ อันนี้ครับผมกำลังใส่น้ำนะครับ ใส่ก็ได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแค่นี้พอนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณกด ดูตัวอย่างก่อนตกลงนะครับ เว็บช้าๆหน่อยนะครับ จากนั้นให้คุณกดตกลงได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็สำหรับวันที่ 1ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ คือ submit pic เนี่ยใน1 URL เนี่ยคุณจะต้อง submit ทั้งหมด5 pic นะครับดังนั้น ให้คุณไปสมัคร pic ให้หมดนะครับนี่ครับตามนี้นะครับ ให้คุณทำการสมัครอีก4เว็บที่เหลือนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นำ URL เว็บไซต์ของคุณเนี่ยไป submit pic 4 pic พวกนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันที่1เนี่ยก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามผมได้ตลอดนะครับ